กลับมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ กับคลิปแปรงฟัน คราวนี้เรามาดูหมาดื้อแปรงฟันกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้ว อุปกรณ์ของเราชิ้นแรกนะคะ ก็คือแปรงสีฟันสำหรับสุนัขซึ่งหาซื้อได้ตามร้าน pet shop ทั่วไปนะคะ สิ่งที่สองก็คือยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันเนี่ยก็เป็นของสุนัขเช่นกันนะคะ อย่างที่สามค่ะคือน้ำสะอาดค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยโดยการเอาแปรงสีฟันนะคะ จุ่มน้ำนิดนึงนะคะ ให้มันเปียกๆนิดนึงนะคะ ยาสีฟันมันจะได้ไม่แห้งอยู่ในปากนะคะ นี้เราก็บีบนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ และเราก็จะทำการแปรงฟันให้กับวอดก้าแล้วได้ทำการแปรงฟันให้วอดก้า ก่อนอื่นจับงี้นะคะ ล็อกไว้ไว้กับตัวงี้ แล้วเราก็เปิดปาก แล้วเราก็เอาแปรงเข้าไปนะคะนี้ เริ่มจากเคี้ยวก่อน อ่า เซิร์ฟเซิร์ฟนิดนึง แล้วเราก็ค่อยๆดันเข้าไปในช่องปากนะคะ แล้วเราก็แปรงนี่ วอดก้าดิ้นแล้ว วอดก้าจะดื้อ เห็นไหม เห็นไหม นี่นะคะ พอได้ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็กดปากไว้เลย ไม่ต้องให้อ้าปากขยับนะคะ กดปากไว้ นี่นะคะ แล้วก็แปรงถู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 นะคะ ให้สะอาด แล้วก็จะมีขัดขืนกันนิดนึงนะคะ นี่ เดี๋ยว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  นั่งลงอ่ะลูก นั่งลง นั่งลง ทีนี้เราก็ล้างน้ำหนึ่งทีนะคะ เปลี่ยนข้าง เพื่อไม่ให้เครียด อย่าแปรงนาน อีกข้างหนึ่งเราก็จะล็อกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้แปรงนี่ แปรงเขี้ยวก่อน แปรงเขี้ยว แปรงเขี้ยวนะคะ แปรงเขี้ยวคู่หน้าปุ๊บ แล้วก็เข้าปากไปเลย เข้าปากด้านข้างนะคะ ก็ถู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  มาติ ถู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  คิวต่อไปหนูลูก อย่างนี้นะคะ เราก็ต้องล็อกไว้นิดนึง อันนี้ไม่ได้กดแรงนะคะ แต่ว่าก็คือล็อก ล็อกไม่ให้ดิ้นมาก อ่า ประมาณนี้ ให้ดู อ่ะ กลับมาอีกข้างหนึ่ง อ่า อันนี้จะยอมละ คราวนี้คู่หน้าแปรงฟันหน้าเนี่ยจะยากนิดนึง แล้วก็ จับไว้ ได้แค่ไหนแค่นั้น เราไม่บังคับ เราไม่ฝืน อ่า โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว ไปได้